สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงดวงคนเกิดปีมะโรงนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ว่าคนเกิดปีมะโรงจะเป็นอย่างไรบ้างทั้งเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภ นะจะเป็นอย่างไร มาดูเรื่องการงานกันก่อนเลยของคนเกิดปีมะโรงดูองค์รวมนะครับไม่ได้เจาะจงใครคนหนึ่งของคนเกิดปีมะโรงนะดูองค์รวมการงานของคนเกิดปีมะโรงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้การงานคุณเปิดแล้วนะครับสำหรับใครที่หางานใครที่รอสัมภาษณ์งานใครที่ติดต่องานยังไม่สำเร็จแต่ปีนี้คุณจะสำเร็จสมหวังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ใครที่อยากเปลี่ยนงานใหม่อยากหางานใหม่โยกย้ายงานใหม่ หรืออยากหามีงานเสริมปีนี้ดี สำหรับดวงคนเกิดปีมะโรงสำหรับหน้าที่การงานแล้วจะมีการโยกย้ายตำแหน่งที่ดีขึ้น ได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งที่ดีขึ้น จากที่คุณรอคอยมานะครับสำหรับดวงคนเกิดปีมะโรงในปีนี้ปีหกหกนี้ดีในเรื่องการงาน ส่วนเรื่องการเงินคนปีมะโรงนะให้ระมัดระวัง อย่าสร้างหนี้เพิ่ม อะไรที่ไม่จำเป็นหยุดไว้ก่อนในปีนี้ตลอดทั้งปีหกสิบหกเลย ใครที่อยากจะซื้อบ้านหรือซื้อรถมีรถแล้วแต่จะซื้อต่ออีกคันเพิ่มอีกคันนึงหยุดก่อนนะครับเดี๋ยวการเงินคุณจะ หมุนไม่ทันอย่าอะไรสิ่งที่ไม่จำเป็นหยุดก่อนของคนเกิดปีมะโรงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้อย่าเพิ่งเพิ่มหนี้เพิ่มสินนะครับเดี๋ยวมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเกิดช็อตได้คุณเป็นหนี้เพิ่มได้นะ ควรระวังวางแผนการเงินให้ดีให้รอบคอบอะไรที่ไม่จำเป็น ตัดออกไปก่อนนะครับการเงินนะเกิดแบบนี้เลยคุณได้ไพ่ใบนี้ อยู่ๆฟ้าผ่าอาจจะมีเรื่องอะไรที่ใช้เงินที่มันไม่จำเป็นแล้วฟ้าผ่าเงินหมดมือหมดเป็นไปได้นะต้องคอยระวังต้องคอยระวังในเรื่องของการเงิน ส่วนเรื่องของความรัก คนโสดปีนี้ ก็จะเหงา เหงาไปอีกสักหน่อยนะ <laughs> และปีนี้คนโสดจะเหงานะจะจะยังไม่มีใครที่สมใจนึกหรือสมใจอยากหรือคุณอยากมีคู่อยากมีคู่เคียงอยากอะไรปีนี้ยัง แต่ ถ้าคุณไม่ดิ้นรนนะอยู่เฉยๆนิ่งๆเดี๋ยวคนรักเข้ามาหาเองแต่ถ้าคุณดิ้นรนไขว่คว้าหาความรักมันจะเดินออก นะมันจะกลับกัน ถ้าคุณอยู่นิ่งๆเฉยๆเดี๋ยวมันมาเองนะขอให้คุณใจเย็นสักนิดสำหรับคนโสด ส่วนคนที่มีครอบครัวนะครับให้ระมัดระวัง คน มือที่สามมือที่สามนี้นะมือที่สามนี้อาจจะมีเพื่อนหรือเพื่อนบ้านเพื่อนอะไรที่มาทำให้ยุแยงให้ครอบครัวแตกร้าวแตกแยกกัน นะสร้างปัญหาต่างๆนานาให้ครอบครัวเข้าใจผิดกันหรืออาจจะมีกิ๊กมีรักซ้อนได้ของคนเกิดปีมะโรงนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ต้องมั่นใจในคนรักนะอย่าไปฟังเสียงรอบข้างว่าไปมีเรื่องอะไรมาก็ขอให้คุยกันหันหน้าคุยกันนะครับคือให้เรามั่นใจในคนคู่ของเราในคนรักของเรานะมีอะไรคุยกัน เดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้แต่แนะนำนะฮะไม่ว่าจะเป็นคนโสด หรือ คนมีคู่นะไปขอพรจากองค์พ่อพระพิฆเนศดูขอให้ความรักประสบความสำเร็จขอให้ความรักราบรื่นครอบครัวมีความอบอุ่นนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ลองไปขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศดูนะครับ มาถึงเรื่องสุขภาพนะสุขภาพคนปีมะโรงปีนี้ ควรไปตรวจสุขภาพดูบ้างนะคนที่มีโรคเก่าจะกำเริบไม่ว่าคุณจะเป็นโรคปวดหัวโรคเกาต์โรครูมาตอยด์โรคความดันสูงไขมันนะโรคเบาหวานโรคไตต่างๆนานามันจะกำเริบนะขอให้คุณดูแลร่างกายให้มากๆดูร่างกายให้ดีๆไปตรวจสุขภาพประจำปีดูบ้างนะ โรคกระเพาะอาหารโรคลำไส้นะต่างๆนานาโรคพวกนี้จะรุมเร้าโรคเก่าจะเกิด จะกำเริบขึ้นนะ <laughs> พูดผิดพูดถูกนะครับก็คือโรคเก่าจะกำเริบขึ้น แต่ถ้าคุณจะรับประทานอาหารอะไรก็ขอให้ระมัดระวังคอยดูแลตัวเองให้มากในปี สองพันห้าร้อย ตลอดทั้งปีเลยนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี้ยต้องดูแลสุขภาพให้ดีๆสำหรับคนเกิดปีมะโรง ส่วน โชคลาภคนเกิดปีมะโรง มีน้อยนิดมากนะถ้าถ้าไม่จำเป็นยังไม่ต้องไปเสี่ยงยังไม่ต้องไปลงทุนอะไรมาก มันมีน้อยนิดแทบจะไม่มีเลยสำหรับคนเกิดปีมะโรงนะโชคในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้มีน้อยมากๆถ้าอยากจะเล่นแบบสนุกสนุกเอาแค่สนุกพอไม่ต้องทุ่มเทอะไรมากการค้าการขายก็ระมัดระวังนะวางแผนการค้าการขายการจับจ่ายการลงทุนธุรกิจต่างๆนานานะวางแผนให้ดีกับห้างหุ้นส่วนหรือคู่รักของเรานะวางแผนการเงินการงานการค้าการขายให้ดีนะเพราะปีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ดวงคนเกิดปีมะโรง มีเด่นดีเรื่องเดียวก็คือเรื่องงานนะการเงินความรักสุขภาพโชคลาภจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับสำหรับคนเกิดปีมะโรง นะครับ อันนี้ก็คือดวง องค์รวม นะ คนเกิดปีมะโรงก็ให้ระมัดระวังเรื่องการเงินนะ ความรักจะมีคน มาคอยยุ แยงตะแคงให้เรา ไม่ค่อยเข้าใจกันในครอบครัว หรือ อาจจะมีรักซ้อนนะ ก็ดูให้ดีๆนะครับ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ระวังโรคเก่ากำเริบนะ ไปตรวจสุขภาพบ้าง ส่วนโชคลาภมีน้อยนิดหรือไม่มีเลย นะ ก็ขอให้ ผ่านไปนี้ไปก่อนก็ได้นะ เรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภการลงทุนอะไรคิดวางแผนไว้ จะทำธุรกิจการค้าการขายก็วางแผนเอาไว้ก่อนก็ได้นะ ไม่สายปีนึงแป๊บเดียวนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆของคนเกิดปีมะโรงดูองค์รวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ สำหรับคนเกิดปีมะโรงก็ขออวยพรให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานตำแหน่งหน้าที่การงานนะ ขอให้ทุกท่านคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองจะเดินทางไปทิศใดๆก็ขอให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะ คอยหนุนนำเรื่องการงานตำแหน่งหน้าที่ให้ดีขึ้นนะ อย่างอื่นไม่ดีถ้าการงานตำแหน่งดีขึ้นเดี๋ยวทุกอย่างการเงินอะไรก็ขยับขยายขึ้นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ดวงคนเกิดปีมะโรงก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีมีชัย สวัสดีครับ สาธุ สาธุ สาธุ